ไปเขาเอาไปแกงบ่
ค่ะ
ใส่มันนะ
เขาเอาหยวกมันตัวเขาไม่ได้เอาอันนี้มัน
ตรงแกนมันกลางๆนะ
เขาไม่เอานี่บ่
เราไปศึกษาทุกงานไปกินบ้านลุงกล้วยแล้วแบบนี้
นะก็อ่ะ
กล้วยกล้วยชนิดใดก็ได้
ประมาณนี้
สองจอก
ปะคะ
แต่กล้วยนั้นน่ะกินทั้งหยวกทั้งยวง
ฮะ กล้วยยัง
ใช่กล้วยที่ยืนพูด
กล้วยยัง
กล้วยกล้วย
กล้วยที่ยืนพูดน่ะกินหมด
นะครับ อ่า
กล้วยตัวนี้ก็กินได้ครับ
บ่
นี่ก็รำ
อันนี้ร
นะครับ
ร
ชนิดต้องเป็นกล้วย
น้ำแอลก็น้ำแก่ด้วยนี่
มันจะลายโบสถ์
ำรำธรรมดานี่แหละอ่อน
พ่อพ่อพ่ออยู่ในไร่บ่เหรอ
ลำเออ
กับแก่ปนกัน
พ่ออยู่
ห้ำ
นี่แหละ
ในไร่บ่
ห้ำมาธรรมดา
ไร่กูมา
แล้วบัดที่นี่
พ่อใส่เสื้อเหลืองด้วยมาแล้ว
ไอ้ที่
เสื้อเหลืองคือเพื่อพี่นายเสื้อเหลืองตัวเฮา
ตามสารอาหารน่ะอยู่ในนี้เราได้อะไรหนึ่งไฟเบอร์มีแล้ว
อย่างจ้ะเสื้อเหลืองตัวนี้
นะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตมีแล้วจากลำ
อืม
โปรตีนก็อยู่จากจมูกข้าวที่อยู่ในลำ
อืม
ทีนี้มันขาดอะไร ขาดวิตามิน ใช่ไหมแล้วก็ให้อาหารสัตว์เข้าไปมันจะมีวิตามินอยู่ในอาหารสัตว์
วิตามินซี เอ บี ซีดี
เออ แล้วก็
อ๋อ
อืม
นี่นี่อาหารไก่ใหญ่ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ำต้องแม่มา
นี่
หัวอาหาร
ต้องอาหารไก่ใหญ่ได้เพราะว่ากันเอาอาหารไก่น้อยมันก็มันต้องมาผสมตัวนี้ต้นทุนก็แห้งที่สูง
หัวหายส่วนหนึ่ง
ค่ะพอจ้าอาหารไก่หน่อยแพง
มันสี่ร้อยได้อาหาร
ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อาหารไข่น่ะ
แล้วเราก็ใส่น้ำมันใส่
แต่ว่าอาหารไก่
พ่อ
กะทิ
ไม่
ได้ใส่น้ำมันพืชอยู่บ่นี่
อาหารไก่เราก็ต้องเอาอาหารไก่พันเนื้อ